วันนี้ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อแล้วก็ในนามของชมรมผู้สูงอายุ นะครับแล้วก็ในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนต้องขอบคุณ ท่านพันเอกกรการ และก็ท่านที่ปรึกษาของกรมน ภาคหนึ่งนะครับที่ได้เป็นสะพานบุญนะครับประสานงานผู้มีจิตศรัทธาในพื้นที่อำเภอหัวหิน มอบโถส้วมให้กับอบต.บ้านหม้อซึ่งท่านนายกสอยปานแก้วและท่านรองปลัดเสมอจัดพลเนี่ยได้รับมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถามว่าการมอบโถส้วมเนี่ยก็คือเอาไปทำไปใช้ในโครงการดูแลการเปลี่ยนแปลง การใช้ประโยชน์ของผู้สูงอายุ ซึ่งวันนี้เราพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยลื่นล้มในห้องน้ำมากแล้วก็มีสุขภาพด้านหัวเข่ามากขึ้น นะครับโครงการเปลี่ยนหรือปรับปรุงห้องน้ำเนี่ยให้กับผู้สูงอายุก็เป็นโครงการหนึ่งที่ อบต.บ้านหม้อนะครับร่วมกับชมรมผู้สูงอายุได้จัดทำผ้าป่าเมื่อตอนปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็จะไปเป็นเรื่องของการปรับปรุงห้องน้ำให้กับผู้สูงอายุวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากที่เป็นสะพานบุญให้กับ อบต.บ้านหม้อนะครับให้กับท่านนายกสอยให้กับคนแก่ๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่เราได้รับประโยชน์ก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้นะครับ
ครับ